สวัสดีครับ วันนี้เราได้รถใหม่มาอีกคันหนึ่งนะครับ ขอมารีวิว Kawasaki แซด เก้าร้อย ตัว Limited นะครับ สีน้ำเงิน รุ่นนี้ขายดีนะฮะ เป็นสีนอดยอดนิยมเลย ถึงเป็นตัว Limited ครับตัวนี้ จะราคาแพงกว่าปกติหน่อยนะครับ แต่ว่าคุ้มครับ สวยจริงๆคันนี้นะครับ เพิ่งได้มา มีของแต่งมาให้ด้วยนะฮะ มีชิวหน้าแต่งนะครับ เป็นน็อตสีแดง ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ตัวสโมกตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะฮะ งาน ซี เอ็น ซี มีกันสะบัดพร้อมชุดคิดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เข้ากับรถมาก คาร์บอนกันรอยของน้ำมันนะฮะ ขนาดใหญ่ มีกันล้มนะครับ กันล้มตัวหลักทั้งซ้ายทั้งขวามาให้เรียบร้อยนะครับ การ์ดหม้อน้ำครบเลย พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องสวยนะครับ เงาเงานะครับ งาน ซี เอ็น ซี พักเท้ากระปุกน้ำมันเบรกหลังนะฮะ ท่อทรง เอส ซี นะครับ สปูลยกสแตน โอ้โห ครบเลย ครบจริงๆ เบาะหน้าหลังสวยๆนะครับ เดิมๆ ท้ายสั้นพับได้นะครับ เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้พับได้นะครับ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ขนาดสวยมาก กำลังดีกับตัวรถ เข้ากันมาก สีเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ มีรอยใช้งานเล็กน้อยนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ แผงคอบนล่าง stopper ตัวดักเลี้ยวสวยมากครับ ไม่มีรอยเยอะนะครับ ไม่มีล้มหนักเลยนะครับ คันนี้สวยใสคล้ายรถใหม่ๆเลยนะครับ เหมือนออกศูนย์เลยนะฮะ มาดูไมล์กัน ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยไม่เยอะนะครับ ยังใหม่มากอยู่เลย ขอลองสตาร์ทหน่อย ทีเดียวติดนะฮะ เสียงนุ่มๆ เครื่องแน่นๆนะครับ รอบมาเร็ว เสียงดีมาก สวยจริงๆ คันนี้น่าใช้นะฮะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ นานๆมาทีสีนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เรารับประกันให้ หนึ่ง เดือน สามสิบ วัน พร้อมฟรีน้ำมันเครื่องนะครับ ตรวจเช็คระบบของเหลวนะครับ ระบบไฟทุกจุดก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ รถมีปัญหาเรามีทีมงานช่าง service นะครับ คอยดูแลให้เหมือนเดิม หรือสนใจคันอื่นนะครับ ที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ inbox เข้ามาคุยกับเราได้นะฮะ สอบถามได้ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับ แซด เก้าร้อย ตัวนี้ สวัสดีครับ